สวัสดีค่ะ มา ดูผัก ผักยายปลูกเอง วันนี้จะผัดผักรวม ผักผัดน้ำมันหอย ดีต่อสุขภาพกินผักเยอะๆ ร่างกายจะได้แข็งแรง เราปลูกเองเราไม่ต้องไม่ใส่สารอะไรไม่ได้ฉีดยาไม่อะไรเลยปลูกเองยายปลูกเองยายปลูกกับมือเองเห็นปะมีรากด้วยถอนออกมาวันนี้จะทำตอนเย็นกับข้าวตอนเย็น ผัดน้ำมันหอย อย่างอร่อยกรอบ ถ้าซื้อแพงเราค่อยๆปลูก ปลูกใส่กระถางก็ได้ปลูกใส่ตรงไหนก็ได้ไปแบบว่าประหยัดเราไม่ต้องรดน้ำทุกวันสองสามวันทีรดน้ำที มันก็จะดี สำหรับเราประหยัดไปอย่างหนึ่งเซฟในตัวของเรา มาค่ะคืนนี้ ผัดน้ำมันหอย ผักกาดผัดน้ำมันหอยอร่อย